สวัสดีครับนิคมออนทัวร์นะครับโอ้เด็กน้อยอยู่บ้านนี่ไฮโซเลยครับเพิ่นเพิ่นขี่รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเด้ขี่รถไฟฟ้ามาเล่นนะครับเนาะ เล่นอยู่หน้าวัดนี่ครับนี่วัดเอ่อ เอิ้นว่าวัดบ้านยางชุมใหญ่เนาะ อำเอ่ออำเภอยางชุมน้อย จังหวัดศรีสะเกษนะครับนี่ บรรยากาศเอ่อเด็กน้อยยังเล่นในทางหลายอยู่ครับนี่เบิ่ง โอ้ครับนี่เอ้ยยังมีรถมาเล่นเลยครับนี่ขับไปโรงเรียนมาหนู หนูเดี๋ยวขับไปโรงเรียนไหม
โรงเรียนอยู่ยางชุมค่ะ
ไม่ได้ขับรถไปโรงเรียนไหม อ๋อขับเฉพาะมาเล่นในบ้านนี้
ใช่ค่ะเพราะว่าโรงเรียนหนูยางอยู่ยางชุมน้อยค่ะ
โอ้อยู่อยู่เรียนอยู่ในเมือง จากนี้จากนี้ไปกี่กิโลยางชุมน้อย
ห้าค่ะ
ห้ากิโลก็ไกลนะโอ้นี่มีรถอย่างนี้ขับเหรอ ขับทุกคนเลยหรือเปล่ามีทุกคนเลยไหม
มีทุกคนค่ะแต่ไม่ได้เอามา
โอ้ยสุดยอดเลยทำไมฐานะดีกันมากเลยโอ้นี่แต่ถ้าโรงเรียนประถมนี่ได้ได้ไปโรงเรียนไหมได้ขับไปโรงเรียนไหมตั้งแต่ประถมอ่ะ
ไม่ค่ะก็จะขับแค่เฉพาะอยู่ยางชุมใหญ่ขับแค่เฉพาะไปโรงเรียนยางชุมใหญ่
อยู่ อ๋อแต่ว่าได้ขับไปไกลขับในหมู่บ้าน เลิกเรียนมาก็ขับมาเล่นด้วยกัน ดูความไฮเทคของเด็กน้อยนะครับเนี่ยเด็กน้อยที่บ้านยางชุมใหญ่นะครับนี่ดูมีรถไฟฟ้ากันทุกคนเลยบอกแต่ว่าเรียนอยู่ในอำเภอ แล้วเลิกโรงเรียนนี้ออกมาเล่นอย่างนี้กันทุกวันหรือเปล่า
บางครั้งค่ะ
บางครั้งอ๋อวันนี้เป็นวันหยุดนะวันเสาร์ก็เลยมารวมตัวกันแถวบ้านลุงเนี่ยไม่ค่อยมีแล้ว ไม่ค่อยมีเอ่อเด็กๆมาเล่นด้วยด้วยกัน
ค่ะ
อะไรนะ
ปกติจะเล่นอยู่บ้านเพื่อนแต่ว่านานๆทีถึงจะมาวัด
อ๋อนานๆทีจะมาวัดตัวนึกว่ามาเล่นทุกวันแล้วได้ไปทำบุญที่วัดบ่อยไหมพวกเรา
ก็ไป ไปกับผู้ปกครอง
ไปไปกับพ่อกับแม่บ่อยอยู่โอ้นะครับนี่คือบรรยากาศวิถีชีวิตของเด็กต่างจังหวัดดูลานเล่น
วันนี้มาดูหนังกลางแปลงไหมอ่ะวันนี้
อะไรนี่จะดูหนังกลางแปลงไหม
วันนี้มีหนังค่ะหนังแล้วก็ชุดการแสดงจากยางชุมน้อย
เออ โอ้น้องๆเขามีมาเล่นด้วยกันนะผมไม่ค่อยเห็นก็เลยอยากมา ถามไถ่นะครับเพราะว่าผมขับรถเข้ามาแล้วโบกมือบ๊ายบายกันนะรู้สึกว่าอัธยาศัยดีมากเลยเด็กบ้านนี้เออก็ขอชื่นชมนะ เด็กหมู่บ้านนี้ขอชื่นชมแล้วก็ เอ่อได้จอดรถเนี่ยเล่นเล่นตรงนี้เล่นอารมณ์ดีนะครับเขา
อารมณ์ดีอารมณ์ดี
สังคมที่ดีนะมีอัธยาศัยที่ดีเราก็ประทับใจในการทักทายของเด็กๆกลุ่มนี้นะครับผม อ่าน้องๆหนูๆที่บ้านยางชุมใหญ่ อำเภอยางชุมน้อยจังหวัดศรีสะเกษลุงไปแล้วนะบ๊ายบาย บ๊ายบาย
โอ้ยรถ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 มาโอ้ยเอารถไปจอดหนู ย่า
อ้าวแล้วครับนี่คือ ตรงที่เล่นของเด็กๆเนาะวันนี้ ยอดเลยนะครับนี่ ดูขับรถแบบไฟฟ้ามาเล่นด้วยกันโอ้ ยุคผมนะหาจักรยานคันหนึ่งกับบ่ได้โอ้ยจะแม่นมันถูกมันยากสมัยแต่ก่อนสมัยเยนี่นะขี่รถไฟฟ้ามาเล่นด้วยกันเบิ่งครับทางกับทางคอนกรีตได้ครับเบิ่ง เบิ่งมองเล่นได้หน่อยต่างจังหวัดปัจจุบันครับผมเพิ่งเล่นเลยกัน
ดูสนุกสนานกันเลยเนาะ
ดูสนุกสนานกันเลยสุดยอดนะครับนะ อ่าเป็นอีก หนึ่ง เอ่อสภาพเอ่อหนึ่งเป็นอีกหนึ่งหมู่บ้านนะที่มาแล้วก็เห็นรถวิ่งมาก็ทักทายนะโบกมือ bye bye นะเด็กกลุ่มนี้น่ารักนะครับ ก็เลยมา อ่าบันทึก คลิปนะครับ แล้วก็เป็น เด็กรุ่นนี้ได้เห็นให้ท่านผู้ชมได้ชมกันในบรรยากาศของบ้านยางชุมใหญ่ อำเภอยางชุมน้อยจังหวัดศรีสะเกษนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับพบกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ เป็นบักหลีกันบ่นี่โอ้โห